ถ้าของมาแล้วเบิ่งดูอิหยังนี่ ป๊าดสั่งมื้อวานฮอดมื้อนี้แหมได้แล้ว
อิหยัง
แกะมันก่อนเด้อ อิหยังน้ออิหยังน้อในนี้น้อ
เจ้าของสั่งยังสิว่า
เพิ่นว่ายาดีเพิ่นว่ายาดี แกะก่อนเด้ออิหยังเพิ่นว่ายาดียาดีก็ดีนำเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นว่าทาแขนมันก็เซาแหม เด้ออุ๊ย มีฮอดเครื่องหมายบวกป๊าดคุณหมอตัวนี้แหมเป็นคุณหมอเครื่องหมายบวก ออกกำลังกายแม่นบ่ ออกกำลังกายรู้สึกว่าเจ็บกกแขน ทาจักบาทก่อน ป๊าดคือหอมแท้ ทาบางบางมันสิเบิด บ่ต้องทาหลาย เพิ่นว่าทามันสิลดอาการปวดแหมลองเบิ่งก่อนนะ เซาปวดก็บ่มีไผรู้นำเดะเนาะ เซาปวดก็บ่มีไผรู้นำ โอ้ โอ้ นวด กลึงให้มันเข้าทั่วร่างกาย สีขาวสวยเนาะ ก็สีขาวสวยๆ ลองเบิ่งดู หนูทดลองยาต้องทดลองยาผู้แรกเลย เจ็บเองเป็นเองรู้เอง เซาเอง ดูสิจะเป็นยังไง โอ้ ดูสิดูสิ เออ อุ๊ยเย็นซูซ่าซูซ่า เย็นซูซ่าซูซ่าเห็นไหม บริษัทสยามไพรพลัสจำกัด โอ้ยสมุนไพรล้วนๆสมุนไพรล้วนๆเย็นจ้อยจ้อยเย็นดีดี เย็นเย็น หอมหอม เดี๋ยวค่อยติดตามครั้งต่อไปเด้ออาการ ปวดแขนของรูซี่มันสิดีขึ้นบ่จ้าค่อยติดตามต่อไปเด้อจ้าเด้อ